สวัสดีค่ะ วันนี้มีพัสดุมาส่ง ค่ะ วันนี้มีพัสดุมาส่งนะคะ2ชิ้น เป็นชิ้นแรกนะคะ จากร้านพี่ออนเป็นใน IG นะคะ ค่ะ ชิ้นที่2เป็นมาการองค่ะ M and M หรือเปล่า แต่ว่าดูแค่ IG ชื่อว่า m.m_shop2 มี2ไหม ไม่แน่ใจนะคะ วันนี้มาส่งนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวนะคะ เรามาดูที่ชิ้นแรกกันเลยกรรไกร มาแกะกันเลย ใช้นี้นะคะ ให้ทายว่าเป็น นี่ เป็นขนมกระดาษนะคะ เป็น2ชิ้น นี่ เป็นรสทุตตี้ฟรุตตี้สีม่วงกับรสผลไม้รวมนะคะ สีฟ้า ค่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น แกะกัน เดี๋ยวโอ้โห เป็นร้านมากะลองแหละ บอกเลยแล้วกัน แกะยังไง แกะแป๊บนึงนะคะ โอเค สภาพยับเยินเลย กล่องไม่สนใจนะคะว่าเป็นยังไง สนใจแค่ โอ้แกะไม่ได้ โอเคได้ละ อ้าว อ้าว ติ๊กติ๊ก โอเค นี่ไง น่ากินไหม เป็นมาการองนะคะ อันนี้เป็นไซส์จิ๋ว อ้าว พังยับเยิน อันนี้เป็นเหมือนกันไซส์จิ๋ว วันนี้สั่งมาทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย โอ้ย ยับเยินไปหมดเลย สงสัยเอามากระแทกแรงมั้ง ค่ะ วันนี้ก็ขอจบแค่รีวิวแค่นี้แล้วกันนะคะ มาไม่เยอะหรอกกับขนมกระดาษ โอเค อย่าลืมกดติดตามให้เราหรือกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ